บัดซบที่สุด นี่เราหยุดยิ้มไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย
<chuckles> นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> กูหยุดยิ้มไม่ได้เลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นเอาลงก่อนเอาลงก่อนใจเย็นใจเย็นเอาลงก่อน
เฮ้ยอ้าว อ๋อโทษโทษ โทษ เอ๊
นี่เดี๋ยว
บ้าบอจริงเชียว
เดี๋ยวกูตีมือหัก
จริงๆนี่เราไม่ใช่เป็นคนแบบนี้ไม่ใช่เหรอวะ
อืมเป็นคนอย่างนี้เลย
เฮ้ย ฮะ เพื่อนกัน เพื่อนกัน เราเพื่อนกันต้องช่วยกันสิ
อ๋อโอเคบางทีก็ลืม
เฮ้ย หัวอย่าหายดิ เฮ้ย เอาหัวขึ้นมาหน่อย
เออ อ๋อ
หัวมึงหายแล้วเนี่ย
เอาหัวขึ้นเอาหรือเอาหัวลง
เนี่ย เอากล้องขึ้นหน่อย หัวมึงหายไปแล้ว
แน่
เออ กูนึกว่ากูจะคุยกับผีหัวขาดซะแล้วไอ้เหี้ย โอเค มา วันนี้เราเพิ่งจบหลังเกม ลิเวอร์พูลเจอกับ Man U ที่แอนฟิลด์นะครับผม อื้อหือ
อืม
สุดยอดจริงๆ feeling นี้
ไอ้ยา
อื้อหือ หยุดยิ้มไม่ได้อีกแล้ว ยิ้มไม่หุบ เป็นไงบ้างครับคุณปั๊ม feeling ณ โมเมนต์นี้
ฮ่าก็หลังจากที่ชนะแชมป์โลกมาก็เป้าต้องขอชนะแชมป์เก่าเลยแล้วกัน
อืม เอาจริงป่ะ กูเป็นแฟน Man U นะ กูยังหมั่นไส้มึงอะ เอาจริง
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ขอโทษขอโทษนานๆที
นี่ถ้ากู ถ้ากูเป็นแฟนลิเวอร์พูลนี่ กูว่ากูกระทืบคาชุดเวสต์แฮมของมึงแล้วนะ
นะนานๆทีขอหน่อย
โอเค ก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้ลงคลิปกันไป เพราะว่าผมไม่สบายเนาะ คือตอนนี้ยัง ยังไม่หายดีเลยเออ
เปล่ามันอู้
เสียงยังเป็นเป็ดอยู่เลย อุ๊ย
เฮ้ยอันนี้